เอาแล้วนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัตน้องๆหนูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่นโกจิต้า GT ยังไงให้พริ้วและสอนการฟิวชั่นอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะไปฝึกนะครับต้องฝึกพุ่งให้เป็นก่อนนะครับผมนะส่วนตัวผมเล่นจอย Xbox นะครับคำไหนที่ผมพูดผิดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะมาเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะครับผมนะโดยการพุ่งหลักๆจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับผมนะประเภทแรกก็คือการพุ่งแบบปกตินะครับคือการพุ่งแบบกด RT บวกปุ่ม A หรือปุ่มชาร์จพลังบวกปุ่ม Dash นะครับพร้อมกันกับกดปุ่มชาร์จพลังค้างไว้นั่นเองจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะประเภทที่2นะครับคือการพุ่งแบบโจมตีไวโดยการกดปุ่ม RT บวกปุ่ม A และปุ่ม A หรือการกดปุ่มชาร์จพลังบวกปุ่ม Dash 2ครั้งก็จะเป็นการพุ่งออกไปนั่นเองนะครับแต่ว่าในการกดปุ่มนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับโดยการกดปุ่มชาร์จพลังค้างไว้นั่นเองนะครับผมนะประเภทที่3นะครับการพุ่งแบบซิกแซกนั่นเองหรือว่าการหลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับการที่จะทำท่าพุ่งแบบนี้ได้นั้นเราจะต้องชาร์จหลอดคิให้ทะลุแบบนี้ก่อนนะครับส่วนวิธีการกดนั้นก็กดได้ง่ายมากนะครับผมนะก็กดปุ่ม RT บวกปุ่ม A บวกปุ่ม RB บวกปุ่ม RB หรือการกดปุ่มชาร์จพลังบวกปุ่ม Dash บวกปุ่มกดกันแบบรัวๆนั่นเองพร้อมกับกดปุ่มชาร์จพลังค้างไว้นะครับผมนะและนี่ก็คือสเต็ปเบื้องต้นนะครับสำหรับการกดพุ่งนั่นเองนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากนะครับต่อไปจะเป็นการฟิวชั่นนะครับและแน่นอนว่าการฟิวชั่นนั้นเราจะต้องเล่นตัวละครที่มีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับผมเช่นตัวละครที่ผมได้หยิบมาที่ผมได้ขึ้นให้ดูข้างต้นนะครับส่วนวิธีการฟิวชั่นนั้นเพียงแค่รอให้หลอดเราครบ4แล้วกดปุ่มทิศทางขึ้นที่ไม่ใช่แบบจอยสติ๊กนะครับกดค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม X ถ้าหากหาหน้าฟิวชั่นไม่เจอให้กดปุ่ม RB หรือปุ่ม RB เพื่อเป็นการเลื่อนหน้าต่างนะครับส่วนการเปลี่ยนตัวละครกดปุ่มเปลี่ยนทิศทางไปทางด้านซ้ายมือของเราค้างไว้และเลือกตัวละครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนได้เลยส่วนการรำของตัวละครตัวนี้นั้นเราจะกดเป็นสเต็ปเพื่อที่จะให้หลอดคีย์ของเราใช้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับเพราะถ้าเราลงแรงแล้วเรากดชาร์จเต็มเราเปิด ulti เลยมันจะเป็นการเสียของเปล่าๆนะครับผมแต่ถ้าเราเอามาต่อยอดมันจะกลายเป็น damage ที่รุนแรงมากๆและปิดฉากคู่ต่อสู้ได้ง่ายดายนั่นเองหลังจากการที่เราชาร์จคีเต็มแล้วเราเอาสเต็ปพุ่งแบบไวมาใช้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกพอยกถึงตัวของเขาแล้วนะครับให้เรากด X รำยาวๆได้เลยแต่อย่านานเกินไปนะครับไม่งั้นเขาจะจับทางเราได้พอรำได้ถึงประมาณนึงนะครับเลี้ยงหลอดคีไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ท่าต่อไปนั่นเองหรือการเตะท่าแบบเสยครับให้เราเตะเสยค้างขึ้นก่อนนะครับหรือว่าการต่อยเสยขึ้นไปนะครับในจังหวะที่เราต่อยเสยนะครับให้เรากดปุ่ม RT บวกปุ่ม Y หรือการใช้ท่านั่นเองพอท่านี้จบแล้วนะครับให้ต่อด้วยการปิดฉากท่าไม้ตายสวยๆนั่นเองนะครับผมนะบอกได้เลยว่าการกดเป็นสเต็ปนี้นั้นจะทำให้คุณเล่นได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นสไตล์ลิงแดงที่ผมเล่นประจำนะครับผมถ้าหากกับผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าอยากให้กับผมสอนสเต็ปแบบนั้นอีกหรือแบบไหนอีกนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะอันไหนที่ผมพอรู้ก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ลองกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะสวัสดีครับ